คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว ก่อตั้งโดยมูลนิธิปอเต็กตึง ได้เปิดให้บริการคลินิกฟื้นฟูอัมพฤกษ์อัมพาตและโรคทางระบบประสาทด้วยวิธีฝังเข็ม เต๋าอิ่น ซึ่งก็เป็นนวัตกรรมของคลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว ในการฟื้นฟูร่างกาย เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ช่วยเหลือตัวเองได้ และแบ่งเบาภาระครอบครัวและสังคม
จากตัวเลขของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยปีหนึ่งเป็นกันหลายแสนคน ซึ่งมันเป็นกันเยอะมากครับผมถึงบอกว่าเป็นแล้วเนี่ยบางทีเราคิดว่ามันไกลตัว เราไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดขึ้นตอนไหน อาจจะเกิดกับเราตอนไหนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราคาดเดาไม่ถูกนะครับแต่ว่าสำคัญคือเป็นแล้วรีบมาหาหมอรีบรักษา
แพทย์แผนจีนของเราใช้วิธีเต๋าอิ่น คือรวมการออกกำลังกายร่วมกับการหายใจ แล้วก็การปรับสมดุลร่างกาย
คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว ถือเป็นต้นแบบของสถานพยาบาลที่ให้บริการการแพทย์แผนจีนด้วยราคาที่เป็นธรรม เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาโดยง่ายค่ะ